เป็นยังไงเอ่ย
คือเรื่องเนี้ยมันมันเป็นเรื่องที่เป็นสาย YouTube คนหนึ่ง
ครับผมชื่อชื่อว่า
นะครับ ที่
เป็นตำนานเป็นตำนานอืม
ที่อ่าเป็นตำนาน YouTube ที่อายุเยอะที่สุด
ครับ
นะครับตำนาน YouTube ที่อายุอายุเยอะที่สุดที่มาทำ
ครับ
อืม
นะไม่ใช่ตาชาญนะ ไม่ใช่ตาชาญยายสมควรนะ
ก่อนตาชาญช่องนี้ก่อนก่อนใครเลยที่อายุเยอะสุด
เออ ก่อนใครเลยอายุเยอะ
อ๋อ
เดี๋ยวถามกัปตัน
ที่สุดนะครับ
แล้วแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
ก่อน นึกออกไหมถามก่อน
อ่า
ยูทู
บัดดี้บัดดี้พี่เสือ
ยูทูบเบอร์ที่แก่ที่สุดแล้วมาก่อนใครเออที่อายุเยอะที่สุดแล้ว
นั่น บัดดี้พี่เสือ
บัดดี้พี่เสือ
มาก่อนใคร ไม่ใช่
เอาแล้วพูดยังไม่ทันขาดคำมา
ตอบผิด
ยายแคท
แล้ว เปิดซิงซะเลย
อ้าว
โอ
ยายแคทยายแคท้นะ
<laughs>
เกิดอะไรขึ้นครับผม
แคร่แคร่หลังนี้เป็นของยายแคท
คือมัน โอ้โหผมว่าจะบอกว่าเรื่องเล่านี้ต้องไปดูในช่องใน ไม่ใช่แล้ว เอาเล่าเลย
แค่แค่ตัวนี้เหรอครับ
ครับ เป็นมรดกจากยายแคทครับ
อ๋อ
คุณเล่าเลย ผมจบคลิปแล้ว
อ๋อ
คุณเล่าไปเลย
ฝากช่องเสือพามาด้วยนะครับ
เสือพาไปไม่ใช่เหรอ
อันนี้คือคือคือถ่ายอะไรกันครับ
ก็นี่ฮะเมื่อกี้นะครับพี่เสือไปยกแคร่มาจากที่หน้าบ้าน
อ๋อ
นะฮะก็เลยมีตำนานเรื่องเล่าว่าแคร่หลังนี้นะเมื่อก่อนเป็นของยายแคทนะฮะ
ครับผม
ครับพอยายแคทย้ายไปกรุงเทพใช่ไหมพี่เสือไปอยู่กระท่อมต่อจากยายแคท
อื
ยายแคทก็เลยยกแคร่ให้นี้นะเป็นมรดกโดยชอบธรรมครับผมนะฮะ
ม ครับผม
ด้วย
เสร็จแล้วไม่ใช่แค่แคร่อย่างเดียวนะฮะรวมทั้งอันนี้ด้วยนะครับ
อ๋อ อ๋อที่ปูด้วยเนาะ
ที่ปูด้วยนะอันนี้คือพี่เสือปูนอนตลอด
ไอ้นิกกี้
ตั้งแต่อยู่ที่กระท่อม
อืม
ไอ้นิกกี้
นะครับ
ครับผม
ไอ้นิกกี้
นะก็คือปูเสือตัวนี้แหละนอนอยู่ที่กระท่อมตลอดเลยนะฮะเสร็จแล้วพอย้ายมาอยู่ที่ที่บ้านหลังใหม่ที่ข้างหน้าเนาะนะฮะ
อืม
ลูกเสือ
เอฟซี ก็ซื้อเตียงซื้อที่นอนให้ก็เลยไม่ได้ใช้นะครับอืม
อื ม
ก็เลยยกมาไว้มาเป็นที่นั่งกินข้าวของพวกพวกเรานะที่อยู่แถวๆนี้เนาะนะฮะครับ
ครับผม เพราะว่ายายเคสก็ถือว่าเป็น YouTube ท่านหนึ่งเนาะที่นิสัยดี
ครับผม ครับ
นะครับนะ
ยายแคทน่ารักนะฮะยายแคทน่ารัก
มาอยู่เนี่ยก็คือ ทุกคนต้องรักยายแคทนะเ
เคย
ครับ
เคยเคย
พราะว่าแกนะ
เป็นคนมีน้ำใจ
เคย
มีน้ำใจนะ
ครับใช่
อืม
ครับการพูดการอะไรเนี่ย
หนูเคย หนูเคยขึ้นกระท่อม
แกจะพูดเพราะ นะครับ
ยายแคทตอนยายแคทยังอยู่
ยายแคทนะ
เมื่อกี้เรายังพูดกันอยู่เลยว่าเวลาเราปูเนี่ยฮะเราปูเฉพาะเวลาที่เรามานั่งอยู่ตรงนี้เวลาที่เรากินข้าวเวลาที่เราใช้งาน
เป็นพูดดีพูดเพราะ ครับ
แต่ถ้าเวลาอื่นเราอย่าปูนะครับ
อื
ฮะเพราะว่าถ้าเราปูปุ๊บ
ม นะครับตอนนี้ไม่ทันแล้วครับ
ลุงเสือ วันต่อต่อ
เขาจะชอบขึ้นมาทันทีนะ
ลุงเสือลุงเสือต่อต่อมาก็
นิกกี้เจิมให้แล้วครับตอนนี้
ไม่กี่เจิม
ใช้กระท่อมปั้นมา
ครับผม
โอ้ย
นะ
พูดยังไม่ทันขาดคำเลยพี่เฟื่องดูดิมันมาแล้วนะ
น่าจะอุ่นนะ
บ้านหลังนี้ก็เป็น
คิดว่าน่า
มันอุ่น
บ้านของพี่เฟื่องบุญชูนะฮะ
จะอุ่นอืม
มันอุ่นนะฮะ
อืม อืม
ก็กำลังเตรียมทำกับข้าวอยู่เนาะ
น่าจะอุ่น
เป็นไงนิกกี้ชอบไหม
ครับผมไหนๆพี่เฟื่องชวนแล้วก็
กินซะเลย
ต้องกินนะครับนะ
หนูจำได้ตั้งแต
นะครับ ก็ผมอ่ยู่ง่ายๆกินง่ายๆเนาะ
ตอนตอนหนูปสองใช่ไหม
นะครับไปบ้าน
อย่ามองไปบ้าน
ตอน
ไหนก็
โน้นนะ
ปสามอ่ะแล้วก็ย้าย
ครับผม
กินข้าวอย่ามองไปบ้าน
มาอยู่กระท่อม
โอ้
โน้นนะ
อืม
ข้างหน้า
ทำไมครับ
<laughs> เดี๋ยว
อ๋อ อ๋อ
ตรง
เดี๋ยว
อีกอีกบ้านนึง
ที่ปันนาเคย
จะได้
จะเป็นบ้านของพี่หนูนานะ
นอนอ่ะ
เออ
อยู่ใกล้ๆกันเลย
มองไป
นิก
นี่ฮะ
บ้านโน้นเพราะ
กี้
เป็นข้าว
ว่าบ้านโน้นน่าอายมาก
นิกกี้ลองลอง
โอ
อืม
ลองเขาจะกินข้าว
้นี่ฮะ
ผสมข้าวไรเบอรี่ค่ะ
กันแล้วลงก่อนเดี๋ยวค่อย
ข้าวสุดยอดเลย
เดี๋ยวเสือให้กินทีหลังลุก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 
มามา อ่ะ ทุกคนลุก
นี่ฮะผมก็
แล้ว
นิก
เสือเสือ
ผม
ลุกแล้ว
ต้องเอานั่นออก
เป็นคนขี้เกรงใจนะครับพี่น้องนะ
ว้าย
ฝากครับ
อืมไม่ต้อง
เออขี้เกรงใจ
ถ้าว่า
ไม่ต้องหรอกเสือไม่ต้อง
มากเลยอืม
ครับไปบ้าน
ปูหรอก
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ใครปุ๊บเนี่ยถ้าเขาชวนกินข้าวผมจะ
นิกลงก่อนลูก
อ่าไม่ค่อยขัดนะไม่ค่อยขัดศรัทธา
นิกลุกแล้ว
ลุกก่อนแป๊บหนึ่งลุก
ไม่ค่ะศรัทธาเนาะ
เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ย
ลุกก่อนลุกลุกลุกเดี๋ยวค่อยนั่ง
ให้เกียรติเจ้าภาพใช่ไหม
เราต้องให้เกียรติเจ้าภาพนะครับกินสักนิดนึงก็ถือว่ากินนะครับนะ
เดี๋ยวค่อยนั่งลุกลุกอ่ะคนเก่งลุกลุกลุกครับลุก เอ
เร็ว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 ลุก
๊ลุก
นี่นะฮะ
ลุกลุก
เปลี่ยนมาคำหนึ่ง
ไหนโอ้โ
นี่
เดี๋ยวมันยอม
อ๋อ
ห
เปลี่ยนผ้านอน
ลูกใหญ่เลย
ไม่ยอม
อ๋อไม่ยอมนิกกี้ไม่ยอม
ลูกใหญ่เลยนะคะ
ลุกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยนั่งใหม่จะปู
นิกกี้ไม่ยอมเลยนิก
อ๋อ
จะปูอีกด้านหนึ่งเร็วๆลุกลุกลุก
นิกกี้ไม่ยอมนะครับ
อืมนอนเหยียดขาเลย
ไหนลูกบอลไปไหนเมื่อกี้ลูกบอลไปไหนฮะ
นี่ฮะถัดไปก็จะเป็น
ลูกบอลไปไหนแล้วเมื่อกี้
ห้องของลุงตุมตามเนาะ
แล้วทีนี้จะลุกไหม
อืม
แล้วก็
ทีนี้
ไม่ลุก
เลยไปก็จะเป็นห้องของพี่นายโพธิ
อุ่นไหม
มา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 
รู้ว่าไปก็ไม่ได้กินก็เลยไม่ไปนะครับ
เสร็จเลย
นี่ฮะ
อืมอืม
นี่นะในบ้านของพี่นาย
พี่กินไข่ข้าวหรือเปล่า กินเป็นหรือเปล่า
มี
เป็น
อ่ะ
ไข่ข้าวด้วยนะครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ญาติในไงเขาทำ
อ๋
อืมไม่ใครค่ะ
ขาย
อไข่ข้าว
กินด้วยกันกิน
ไม่
เนาะ
ด้วยกัน
ขัดศรัทธาอีกแล้วเรา
นิกกี้แอบดูอยู่นะ
นะครับ
แล้วทำไง
อืมพี่เสือถึงกับเต้นเรียกนิกกี้นะว่าไม่มานะนิกกี้ไม่ไป
ลุกแล้วลุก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 
เสือลองวิ่งไปดิ
ลุกอ๋อมันต้องมีอะไรของกินมันล่อ
อืม
อ๋อของกิน
มันไม่มี
ไข่ข้าว
ไว้รอ
เลย
ใช่
ไข่ข้าว
นิกกี้
ถ้ามัน
นี่
ว่า
รู้ว่าเอามา
นี่ใคร
ต้องมี
ล่อนะ
เออนี่แหละไข่ข้าวนี่แหละนิกกี้ชอบกินไข่แดง
ต้องเรียกค่าไถ่นะ
ไปนู่นเลย
มากินข้าวมา
เสือไปทางโน้นเลย
มามาโมโมโมหบายหบโปงหบโปง
เร็วเสือ เร็ว
โมเร็ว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 
อ้าว
โนโนกินไข่
โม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 นี่มาเร็วเร็ว
นิกกี้บอกว่าโนกินไข่นะครับ
โนหนึ่งเหรอ
เร็ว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 มันมามาอร่อยมากเลยนี่นี่
รอลุงกับตัน
ครับผมเอาลุงกัปตันเลยเหรอลูก
โอ้ลุงกัปตัน
นิกกี้ลุกแล้วลุกเลย
น้องยาคุณบอกโนลุงกัปตันนะ
ลุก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 
ครับผม
มานี่นี่นี่เร็วเร็วเร็ว
โนหนึ่ง
อืม
เร็ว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 
ก็เอาให้มันดมอ่ะ
เดี๋ยวปอกเสร็จ
เอ้ยยันนิกกี้ตกเตียง
พูดยังไม่ทันขาดคำเลยว่าถ้าปูปุ๊บนะฮะน้องหมาจะต้องมานะมาจริงๆนะนิกกี้ประเดิมแล้วนะทุกคน
ครับผมนี่นะนิกกี้ประเดิมนะลุ้นกันว่านิกกี้จะลุกให้หรือเปล่านะพี่น้อง
ลุงยายแคทก็เลี้ยงหมาเยอะ ตรงนี้อยู่
มา มากินไข่มา
อยู่ที่นี่นะยายแคทเลี้ยงหมาเยอะ
ว้าวนิก
มืด
เฉย
นิกมาดูมาดูมาดู
เสย
โอ
ต้องต้องไปใกล้ปากมันนิดนึง
้
นิกกี้ฉลาดนะครับนะนี่นี่นี่กินโชว์นะกินโชว์นิกกี้แล้ว
เนี่ย อ่ะ
ปล่อยมา
มา
อืม
มามามาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้เร็ว
เดี๋ยวมันงับมือนะเสือ
มาลุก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 
เดี๋ยวมันหวงเสือ
เอาเดี๋ยวนมเปรี้ยวจะกินก่อนนะนมเปรี้ยวจะกินก่อนแล้วนะ
ไม่ใช่นมเปรี้ยวคอลัม
อ่ะก่อนล่ำเหรอเนี่ย
กอลัม กอลัมเหรอ กอลัมจะคล้ายนมเปรี้ยว
<laughs>
นิกกี้โอ
คล้ายๆกัน
ส่งขายกั้น
ยนิกกี้
อืม
มา
หนาวนะพี่น้องนะเริ่มหนาวแล้วนะหนาว
เร็ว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 
ก็น่าจะเตรียมตัวได้อาบน้ำกัน
นิกกี้ลุกเลยแล้ว
เยอะเยอะ
เดี๋ยวปิดกล้องไว้ก่อน
มา
เผื่อมี
ลุก
ไม่ไป
ช็อตเด็ด
ไม่ไป
ครับผม
เนาะ
อ๋อสรุปว่า สรุปว่าไม่ลงนะคะ
ไม่ลงนะครับเขาจะหวงของด้วยเวลา
ในที่สุด
อืม
เขาได้อะไรอ่ะเขา
นิกกี้ก็ไม่ลงนะครับ
ค่ะ
ไม่ยอมง่ายๆนะ
ไม่ให้ไม่ให้
อืม ไม่ลง
เขารู้ว่าเราจะใช้พื้นที่
ไม่ลงไม่ลงเลย
ยังไงหนูก็จะเตะลงเลย
ตรงนี้นะครับเขาก็เลยไม่ลงนะฮะ
เอาคนต้องหลบเขาเขานี้
เอานี่ก็ได้แล้ว
เอากินเลย
มามาเรายกมานี่พี่ต่อ
เขารู้ว่าเป็นจุดสนใจตรงนั้นเขา
เอออยู่ตรงนี้ไป
พี่ต่อเอา
ก็เลยไม่ลุก
ที่นอนเป็นจระเข้ขวางทางมองเลย
พี่ต่อเอาข้าวไว้นู่นได้ไหม
อือฮึ นี่ไม่ลงเลยนะคะ
พี่ต่อเอาข้าวไว้ในบ้านได้ไหมเอาเดี๋ยวมันจะหกอ่ะ
นอนเลยนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ หนูไปแกะนี้ให้นะ อย่าเพิ่ง
ยอมยึดยอมยึดที่นอนรีบนะ
เอานิกกี้ไปแล้วนะคะ
รีบนะ
จองจองจอง
นิกกี้ไปแล้วรีบเลย นิกกี้ร้องตามเห็น
จับจอง
งานนี้นะบันเทิงดีนะครับ
โอ้ มีคนมา มีคนมาทางโน้นกี้ไปเลยนะคะ
มีคนมาโน้น
ใช่เอ่ย
เอาคนทางนี้ก็รีบเลยนะคะ
ตรงนู้นมีต้นต้นไม้
อ่า
อ๋อของลูกก็ทำใจ
อ๋อรีบกันใหญ่เลย
มามา
อันนี้ตุ๊ปลาไอเบี้ยป่ะ
เดี๋ยวอย่าเฮาอย่าเฮา
วิ่งเร็วมาก
ไม่ต้องนมเปรี้ยวไม่ต้องนมเปรี้ยวไม่ต้อง
เปรี้ยวไม่ต้องเฮาลูกเปรี้ยว
น้องเปรี้ยวเดี๋ยวเตะปากแตกเลย
เปรี้ยวไม่ต้องเฮาเปรี้ยวไม่ต้องเฮาลูก
ไม่ต้องไปนมเปรี้ยวนมเปรี้ยวไม่ต้อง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 
เปรี้ยวไม่ต้องเฮา
เดี๋ยวนี้
อืมเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเฮา
มาคุณกัปตันมา
อืม
ครับผมเอาเลยครับ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
หัวสองแสน
ไม่ต้องเอาเลยกินด้วยกันนี่แหละมั้ง
กินด้วยกันเร็วๆอร่อยอร่อย
มา
เปรี้ยวไม่ต้องเฮาเปรี้ยว
นะของผมนิดเดียวพอนะครับ
โอ้ยกินให้อิ่มเลย
อ่ะผมกินแล้วครับเมื่อกี้
กินที่ไหน
กินเอาขนมมาสองชิ้นแล้ว
โอ้ยขนมได้ไม่
นิดเดียวพอครับ
กินสิกับตันกินด้วยกัน
ไม่อยู่ท้องหรอก
ใช่ขนมไม่อยู่ท้อง
ครับ
อืม หนูนาพี่ต่อมา
มาเด้อมาเด้อนะฮะทุกท่านมากินข้าว
อ่ะพี่ต่อพี่ดูนะ
พี่ต่อก็ไม่กินข้าวเย็น
อ๋อมากินข้าวเย็นนี่ข้าวร้อนเหรอ
จ้า
ข้าวร้อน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 
ข้าวมันร้อนไปพี่ต่อเขาไม่กิน
โอ้ยนมเปรี้ยวเบาๆนมเปรี้ยวเสียงแดง
เดี๋ยวไปเอาไอ้เปรี้ยวก่อนเปรี้ยวยาเฮา เปรี้ยวยาเฮาลูกเปรี้ยว
ดูเปรี้ยวใจเย็น
เปรี้ยว
เปรี้ยวยาเฮาเปรี้ยวยี่เสียงดังกว่าใคร
คุณอ่ะคุณ
มากินด้วยกันนะพี่น้องนะ
ไม่กิน
อย่าเฮาลูก
อ้าวก็ไหนว่าจะกินข้าว
เปรี้ยวนี่ดังกว่าใครเลยเสียง
กินเดี๋ยว
หนูนั่งเล่นเลยกินเลย
แล้วแต่ถ้วยพี่มันมีไหม
อืมใจเย็นใจเย็น
ถ้วยพี่เฟื่อง
พี่ตัก
น้องเปรี้ยวอย่าเฮาลูก
โอ้ย
แก้วใช่ไหมครับ
พอมาเท้า
น้องเปรี้ยวอย่าเฮาอย่าเฮาอย่าเฮา
มาหนูนะมาหนูนะพอมาเท้าหุงข้าวไปหรือยัง
อืม
เปรี้ยว
เบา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 ๆนมเปรี้ยว
อืม
ลุงเสือลุงเสือทำเป็นเท้าหุงข้าวไปหรือยัง
อย่าเฮาอย่าเฮา อย่าเฮา อย่าเฮา
ทำไมเสียงดีจังนมเปรี้ยววันนี้
อย่าเฮาอย่าเฮาอย่าเฮาลูกอย่าเฮา
ทำไมเขาไม่มาขายน้ำเลย
น้ำหมดแล้วครับ
ไอ้น้ำแพ็คกันเหรอ
อืม
โอ้ขอบคุณครับโอ้เกรงใจพี่เฟื่องจริงๆนะ
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรกินด้วยกัน
เจ้าคุณ
เสิร์ฟน้ำพร้อมนะครับพี่ก็โอเค
เจ้าคุณกินอะไรนะเมื่อกี้ไข่เจียวบ่
ไม่เป็นไรเด้อ
เจ้าคุณกินไข่เจียวบ่
หนูนามาหน่อ
กินไข่เจียว
มากินข้าวด้วยกันนะพี่น้องนะ
หนูหนูมีกับข้าวแล้วพี่เฟื่องแต่ว่าไม่ใช่หนูกินแล้ว
มากินด้วยกัน
ลุงเสือ
เออ
ลุงเสือรู้จักไหม
ลองท้องมาแล้วกับขนมนะ
อะไรนะรู้จักอะไรนะ
ถ้าถ้าจะเป็นห้าหุงข้าวไปหรือยัง
อืม
เขาเรียกอะไรไม่รู้นะฮะ
เหรอ
หนูมีของกินอยู่
มามากินด้วยกันเนาะพี่ก็คิดว่าจะกินด้วยกันนั่นนี่
หนูหนูเรียบร้อยมาจากนั่นแล้วไง
มาจากไหน
ก็มาจากวัดสว่างไงกินจน
ผมก็เพิ่งกินข้าวร้านป้าซอเอง
ก็ยังไม่หิว
ครับ
กินตอนไหนพี่ไม่เห็นเลย
กินตอนประมาณ
พี่ไม่เห็นหรอกกินเยอะมาก
อาเหล
อิ่มเด้อ ไม่รู้เค็มหรืออะไรไม่รู้เด้อ
กินด้วยกันครับพี่น้องครับ
กินกิน
มากินอันนี้กิน
ยังไงเราก็ต้องแด
ไม่หิว น้องเมย์ซื้อขนมปังมานี่แหละถึงได้กินแล้วมันหิว
ก
เหมือนไป ไปกระตุ้นพยาธิให้หิวใช่ไหม
ผมกินไปสองชิ้น
แต่ขนมอร่อย
ทำอะไรกัน
กินข้าวนายโพธิ
มา
นายโพธิกินข้าวหรือยัง
ถ่ายนะ
ครับครับขอบคุณครับ
ยังกินไม่ได้หรอก
โอ้มากินข้าวบ้านพี่เฟื่องบุญชูเลยครับ
มาเด้อมาเด้อ
ยังไม่ได้
เมื่อกี้ก็ไม่ต้องกิน
มานายมา นิกกี้เดี๋ยวก่อนเด้อนิกกี้
ได้เกียรติอย่างสูง
ไม่ต้องแดก
เปิดสิ่งโดยช่องอ่าหลักเกือบล้านนะ
อืม
เขาเกือบล้านแล้วทุกวันนี้เขาครึ่งแสนแล้วเอ้ยเขาครึ่งเขาครึ่งล้านแล้ว
นี่ครับ
บ้ากัปตัน
ทีนี้
มินี่ถ้า
เดี๋ยวค่อยกินข้าวเนอะ
กัปตั มินี่เนี่ยผมจะเหลือแล้ว
เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
นี่เยอะครับนี่เยอะ
มาเดี๋ยวค่อยกินลูก
นี่ใครจะมาขายรถแถวนี้นะแสนสองแสนนะ
คลิป นี้ก็จะอัปเดตไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
เออจบเงินสดทันที
กินข้าวบ้านพี่เฟื่องบุญชูนะครับ
เอ้าจบแล้วเหรอ
นะครับผม
ไปเออจะโมต่อหน่อย
นะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
เอากลับมาแล้วนิกกี้
แชร์หน่อยนะเยอะๆหน่อย
นิก กี้ต้องออกไป
แปดยังพี่หนู
นามะ
สิบแล้ว
ก็มีเด้อนี่
เพราะว่านิกกี้
เอาเส้นแสบค่ะเส้นแสบ
มามาไหนมา
เห็นกับข้าวแล้วน่าสงสารเนาะไข่เจียวไข่ต้มมันจะประหยัดไปไหนนี่
ไข่
ไข่ข้าว
ไข่ข้าว
น่าสงสาร
ของอร่อย
แต่ว่าก็อร่อยนะ
อร่อยครับอ
อร่อยอร่อย
นะ
ผมชอบกินแบบนี้
ข้าว ก็ยิ่งอร่อย
กินง่ายๆครับ
กินง่าย
นายยังไม่กินออดยำทำกับข้าวอยู่
ๆผมกินที่หลังถึงแม้ก็ทานเสร็จผมก็ยังไม่กินหรอก
อืม
รอ
แล้วพี่เฟื่องไปทอดไข่ที่ไหน
หลังจาก
ผมกินตรงนี้เสร็จผมก็เดิน
ข้าว
ร้านปลาสอบพี่คิดว่าหนูนากินด้วยนะนี่
ไปเลยไปเลย
ผมกินตรงนี้เสร็จก็เดินนะเสร็จก็เลี้ยวกินต่อ
มา
หนูไม่กินข้าว
แล้วก็จะไปกินวงโน้นต่อเรื่อย
ไม่กินน้อย
ก็ย้อนกลับไปวงนู้นต่อ
ๆ
ไม่รวม
เรื่อยๆ
ไม่รวมขนมปังอีกสองชิ้นนะ
ไปเรื่อยๆมันรถไฟ
ฮะ
จะเอาไข่ข้าว
กินเลย
ไม่ใหญ่เย่
แล้วผักอันนี้มาจากไหนวัดให้บอก
ให้มา
วัดให้กินเลยเด้อ
กินเลยค่ะเอาไว้นั่นเลยเดี๋ยวเขาเอา
กินได้เลย
ไม่มีที่เก็บ หมาจะซะ
ไหม
เงียบจังเลย
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะขอบคุณครับ